นี่ครับก็มาดูนะฮะ ตอนนี้ก็ตอนนี้มาที่ของแบรนด์เนมนะครับ สถานที่นะครับ แชมเปี้ยนมีทุกอย่าง ทุกแบรนด์นะครับ มีทุกแบรนด์นะฮะที่นี่คอเป็น สวยไหมครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off สวยไหม สวยแล้วทำไง <laughs> สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off เลยนะ โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off อันนี้มันของอะไรวะเนี่ย มีคล็อก มีซิติเซน มี โอ้ย เยอะแยะเลยครับ หลายจุดเลย มีโค้ช โอ้ แว่นตาก็มีฮะ เรแบน ใส่ใหม่ดิ
Not bad.
นางชอบอีกแล้ว โอ้ อากาศ สามสิบ ดีกรีนะฮะ ร้อนได้ใจเลยครับ อยากได้ร้อนจัดให้เลย เอออนมอลก็มี
อย่างคุณชอบเดินไอแอมโมไม่ใช่
ฮะ
ถ้าชอบเดินคุณไปเดินไอแอมโม
เอออนมอล <laughs> นี่ก็เป็นร้านทอรี่นะ coffee นะ coffee อร่อยในตำนานนะครับ ทั้งร้อนทั้งเย็นจัดไปนะ ทอรี่เขามีเป็นกระป๋องด้วยนะ เดี๋ยวตามเซเว่น ของกินเยอะอยู่นะครับ อากาศร้อนคนญี่ปุ่นไม่ไม่ชอบร้อน อาจจะเดินอยู่ข้างในตึก ของเราโอเค ร้อนก็ได้หนาวก็ดี สุดยอดเลย ฝั่งนู้นอดิเดส นู่นข้างหน้านี่เป็นอดิเดส
ไหน
นู่นไง อยู่ซ้ายมือ
ไม่เห็นเลย
นู่น มองไม่เห็นนะ คุณมองไม่เห็นแน่ซ้ายมือฝั่งนู้น <laughs> ซื้อบ้านอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> เออ ซื้อบ้านอยู่ญี่ปุ่น หกเดือนอยู่ที่ออสเตรเลีย อีกหกเดือนก็มาอยู่ที่นี่ อาดิดาสอยู่ฝั่งนู้น โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off <laughs> เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off Adidas อยู่ข้างหน้านู่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off โอ้โห สวยจัง คุณเบียร์ นางกวักมือเรียกนี่แสดงว่านางได้ของชอบแล้ว นาง happy ได้ได้ของชอบ เมื่อกี้บอกให้รีบไปแล้วเนี่ย ไป ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว ไหนบอกให้ไปไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็สวยเนอะ สี่พัน
อันนี้มันคล้ายฉันเคยมีแล้วไม่ชอบ
สวย นะ
ฉันเคยมีอัน
อะ
ถ่ายรูปมามาก่อน
ถ่ายรูปมาม่าใช่ไหม มันใหญ่มากๆเลย คนญี่ปุ่นเนี่ยกลัวร้อนนะ ไอเรานี่ไม่กลัว มาดูโปโลหน่อยดิ โปโลยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off คุณเพียรจะหารูปตรงนี้ เอาไหมสวยๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย <laughs> นาง นางเมาแดดแล้ว นางเมาแดดแล้วตอนนี้ นี่คือลาคอสนะ ลาคอส โอ้ มาม่าใส่ลาคอสสิ เออ ตัวโน้นสวยอยู่ คุณเปีย รองเท้าตัวนู้นคู่นู้นสวยอยู่ ลาคอส สามสิบเปอร์เซ็นต์ off สองหมื่นสาม สองหมื่นสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ off วันนี้อากาศสามสิบ สามสิบดีกรี วันนี้อากาศสามสิบดีกรีร้อนนะร้อนร้อน นี่ก็เป็น แบรนด์เนม ซ้ายขวา นะครับ ชอบตัวไหนจัดไปเลยครับ แต่ผมดูต้องการดู Prada กับ Fendi Lacoste Diesel Boss Michael Kors Lacoste ตรงไปเลยฮะ อันนี้ลีนะ อ๋อ North Face ก็มีอยู่ข้างหน้านะ สงสัยจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆโกเนียวร้อน คุณนายนางเขา happy ไปไปหมดแล้วของ โอเคนะแค่นี้ครับกับโกเนียววันนี้กับ Outlet อ่าชื่อโทสุ Premium Outlet นะครับ เห็นไหม โทสุ Premium Outlet